กราบสวัสดีพี่น้องชาวนาอีสานบ้านเฮาครับ ปัญหายอดฮิตของคนเฮ็ดนาปี คืออีหยังครับ ข้าวล่มแม่นบ่ครับ ปลูกข้าวหอมมะลิร้อยห้างามๆพอข้าวตั้งท้องลมหนาวพัดมาแน่ลมละเนระนาดเกี่ยวลำบากค่าเกี่ยวแพง แถมผลผลิตก็หล่นหายไปกับตอซัง มื้อนี้บ่าวท๊อปสิพามารู้จักกับข้าวหอมสยาม นี่คือข้าวนาปีพันธุ์ใหม่ที่สิมาเปลี่ยนชีวิตชาวนาภาคอีสานครับ บ่แม่นข้าวนาปลังเด้อครับ มันคือข้าวนาปีที่ต้นเตี้ยลำแข็งบ่ล้มง่าย แถมรวงใหญ่ให้ผลผลิตสูงกว่ามะลิเดิมเกือบเท่าตัว ไผที่เจ็บใจเรื่องข้าวล่มเรื่องโรคไหม้ต้องฟังคลิปนี้ให้จบครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกครับผม ช่องเกษตรของคนบ้านเฮาเว้าเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ข้อมูลต้องเป๊ะใช้ได้จริงไผบ่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้โลดครับ เอามาทำความเข้าใจกันใหม่ให้ชัดเจนครับพี่น้อง ข้าวหอมสยามเป็นข้าวเจ้าไวต่อช่วงแสงหรือ Photo Period Sensitive แปลว่าอีหยัง แปลว่าต้องปลูกตามฤดูกาลเท่านั้น หรือทำนาปี มันสิออกดอกเมื่อเจออากาศเย็น และช่วงกลางคืนยาว คือช่วงปลายปี คือกันกับข้าวหอมมะลิร้อยห้าเป๊ะๆครับ แล้วมันต่างจังได นักวิจัยเพิ่นพัฒนาพันธุ์นี้ขึ้นมา โดยปรับปรุงพันธุกรรมให้มันลบจุดด้อยของมะลิร้อยห้าครับ ทำให้ต้นเตี้ยลงจากปกติมะลิร้อยห้าสิสูงท่วมหัวร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบเซนหอมสยามสิสูงประมาณร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบเซนครับ ทำให้ลำต้นแข็งแรงขึ้นเพื่อแก้ปัญหาข้าวล่มโดยเฉพาะ เพิ่มศักยภาพการให้ผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น สรุปง่ายๆก็คือ วงรอบชีวิตคือมะลิ แต่โครงสร้างต้นแข็งแกร่งกว่าครับผม มาเบิ่งกันชัดๆว่าเป็นหยังเฮาคือควรเปลี่ยนมาปลูกหอมสยามในนาปีครับ ต้นเตี้ยต้านทานการหักล้ม นี่คือไฮไลท์เลยครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยได้เต็มที่บ่ต้องย่านมันบ้าใบแล้วล่ม ลมหนาวมาแฮงปานใดก็ยังยืนต้นเกี่ยวสบายรถเกี่ยวแล่นง่าย ข้าวบ่ร่วงเสียหาย รวงยาว เม็ดดก ลักษณะรวงของหอมสยามสิแน่นกว่ามะลิร้อยห้าครับจำนวนเม็ดต่อรวงหลายกว่าเฮ็ดให้เวลาชั่งน้ำหนัก แล้วได้เนื้อข้าวหลายกว่า ต้านทานโรค มีความต้านทานต่อโรคไหม้และโรคขอบใบแห้งได้ดีกว่ามะลิเดิมในระดับหนึ่ง แต่ก็ต้องเฝ้าระวังคือเก่านะครับ
คุณภาพการกิน เป็นข้าวหอมพื้นนุ่ม หุงขึ้นหม้อ หอม นุ่ม ใกล้เคียงกับข้าวหอมมะลิ แต่เม็ดอาจสิสั้นหรืออ้วนกว่านิดนึงในทางกายภาพครับ ย้อนว่ามันเป็นข้าวไวแสง หรือข้าวนาปี บ่าวต้องเตือนเรื่องนี้ครับ ห้ามปลูกนาปรังเด็ดขาดครับ ถ้าพี่น้องไปปลูกเดือนมกรา กุมภา หรือเมษา มันสิบ่ออกดอกเด้อครับ มันสิงามแต่ใบ รอไปจนฮอดเดือนตุลาพุ้นละ จั่งสิออกดอก เสียเวลาถิ่มซื่อๆ ช่วงเวลาปลูกที่เหมาะสม ลงมือคือกันกับข้าวนาปีทั่วไปเลยครับ หว่านช่วงพฤษภา มิถุนา กรกฎา แล้วไปรอเกี่ยวช่วงพฤศจิกา ธันวาครับ การใส่ปุ๋ย ย้อนว่าต้นมันเตี้ยและแข็งแรง พี่น้องสามารถอัดปุ๋ยเพื่อเอาผลผลิตได้มากกว่ามะลิเดิม โดยบ่ต้องกังวลเรื่องต้นล้ม แต่ต้องใส่ให้ถึกจังหวะ คือรองพื้น แตกกอ รับรวงครับ มาเว้าเรื่องกำไรครับ ปกติเฮาเฮ็ดนาปี ปลูกมะลิร้อยห้า ค่าเฉลี่ยภาคอีสานเฮาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ แม่นบ่ครับ อันนี้แบบทั่วไปนะ แต่สำหรับข้าวหอมสยาม ถ้าพี่น้องดูแลดีๆ น้ำถึง ปุ๋ยถึง ผลผลิตมีสิทธิ์แตะ เจ็ดร้อย ถึง เก้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ได้เลยครับ พี่น้องลองคูณเลขเบิ่ง พื้นที่เท่าเดิม เวลาเท่าเดิม คือปลูกปีละเทื่อคือกัน แต่ได้ข้าวเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว นี่คือทางรอดของการเฮ็ดนาปีในยุคปุ๋ยแพงครับ เรื่องนี้ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนครับพี่น้อง ถึงแม้นหอมสยามสิเป็นข้าวนาปี หอม นุ่ม เหมือนมะลิ แต่มันบ่แม่นพันธุ์ข้าวดอกมะลิร้อยห้า เวลาเอาไปขายโรงสี ถ้าโรงสีเขามีเครื่องแยกพันธุ์ เขาอาจสิตีเป็นข้าวหอมปทุม หรือข้าวหอมจังหวัด หรือข้าวเจ้าพื้นนุ่ม ราคาอาจสิย่อมเยากว่ามะลิร้อยห้าตัวท็อปนิดนึง ขึ้นอยู่กับกลไกตลาดปีนั้นๆครับ คำแนะนำของบ่าวคือ ก่อนสิปลูก ให้ถามโรงสีแถวบ้าน หรือถามจุดรับซื้อก่อนว่า รับซื้อข้าวหอมสยามบ่ ให้ราคาเกรดใด ถ้าพี่น้องคำนวณแล้วว่า ราคาต่อตันอาจสิถูกกว่ามะลิหน่อยนึง แต่ผลผลิตต่อไร่ได้หลายกว่าบักอย่างคัก คูณออกมาแล้วกำไรรวมหลายกว่า ก็ถือว่าคุ้มค่าคัก สำหรับไผที่สิลองปีหน้า บ่าวมีเทคนิคมาฝากครับ อย่าหว่านถี่เกินไป ข้าวพันธุ์นี้แตกกอดีครับ ถ้าหว่านถี่โรคสิถามหา ให้หว่านห่างๆ หรือเฮ็ดนาดำสิดีที่สุด จัดการน้ำช่วงข้าวตั้งท้อง ช่วงเดือนตุลาที่ข้าวเริ่มตั้งท้อง อย่าให้ขาดน้ำเด็ดขาด เพราะเป็นช่วงสะสมแป้ง ถ้าขาดน้ำเม็ดสิลีบ เก็บเกี่ยวระยะพลับพลึง อย่าปล่อยให้แห้งกรอบคาแปลง เกี่ยวตอนใบธงเริ่มเหลือง เม็ดสิมีความหอมสูงสุดและน้ำหนักดีครับ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับข้าวหอมสยามครับ อย่าหลงเชื่อคนขายพันธุ์ที่บอกว่าทำนาปรังได้ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งครับข้าวหอมสยามคือนาปี ถ้าบอกทำนาปรังได้แสดงว่าเขาเอาพันธุ์อื่นมาหลอกขาย อาจสิเป็นหอมพ่วง การปลอมปน ซื้อพันธุ์จากแหล่งที่เชื่อถือได้ที่มีฉลากระบุชัดเจนว่าเป็นข้าวไวแสงหรือโฟโต้พีเรียด โรคแมลง แม้นสิทนกว่ามะลิ แต่ก็บ่ได้แปลว่ากันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงฝนชุกต้องหมั่นลงนาเบิ่งโรคขอบใบแห้งนำเด้อครับ สรุปสุดท้ายครับ ข้าวหอมสยาม คือคำตอบของชาวนาปีที่เบื่อปัญหาข้าวล่มและผลผลิตน้อย มันคือการยกระดับการทำนาปีของเฮาให้ได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นในพื้นที่เท่าเดิม แต่ที่สำคัญสุดก็คือ พี่น้องต้องพิจารณาดีๆว่า โรงสีในพื้นที่ของพี่น้องสิรับซื้อบ่นะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ ไผอยากลองเปลี่ยนจากมะลิเดิมๆ มาลองของใหม่ที่แข็งแกร่งกว่า กะลองเปิดใจศึกษาเบิ่งครับ แต่จำไว้เสมอ ทำนาปีต้องปลูกตามฤดู อย่าฝืนธรรมชาติครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องชาวนาเฮาได้ฮู้ข้อมูลที่ถูกต้องนำกันเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกลาไปก่อน สวัสดีครับ
นะครับพี่น้องนี่คือแปลงข้าวหอมมะลินะครับ โอ้ที่บ่ทันได้เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ล่มหารถเกี่ยวบ่ได้ครับนี่ สงสัยสิได้เอาคนเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ครับพี่น้องส่งท้ายพี่น้องด้วย แปลงข้าวมะลิล่มๆนะครับ เม็ดพันธุ์ก็เหี่ยเบิดแล้วล่ะพี่น้องนี่ แต่ว่าก็น่าจะได้ใช้คนเกี่ยวครับ น่าจะได้ ได้จักหน่อยอยู่ครับนี่ครับ เอาฝากติดตามเด้อพี่น้องครับผม คลิปนี้บ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกขอจากลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ